สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกระผมสมบัติขายที่ดิน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดิน แบ่งขายนะครับ เป็นที่ดินทั้งเงินสดและเงินผ่อน คุยได้ทุกเงื่อนไข ที่ตรงนี้เลยฮะ บ้านสวนคลอง10มีทั้งหมด 63 แปลงด้วยกัน เนื้อที่ก็จะเริ่มตั้งแต่ 62.5 ตารางวาจนถึง 157 ตารางวา ด้านหลังครับนะฮะ เป็นวิวท้องทุ่งนา วิวท้องทุ่งนาครับ สีเขียวขจีเห็นแล้วมีความสุขอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราไปดูกันว่าที่ตรงนี้ คือโซนอะไร เราไปดูด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะเป็นในส่วนของโซน F ซึ่งโซน F ก็จะมีทั้งหมด 15 แปลงด้วยกัน เนื้อที่จะเหมือนกันทุกแปลงเลยครับ 62.5 ตารางวา แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าทำเลนะครับ ที่ดินทั้งหมดมีทั้งหมด 63 แปลงนะครับโซน F 15 แปลงเรามาดูกันครับ ที่ตรงนี้ธงสีเหลือง แนวเขตที่ดินตรงนี้ คือแปลงอะไรครับ โอ้แปลง F8 นะครับ ที่ดินฝั่งโซน F ก็จะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือด้านท้ายแปลงนะครับ ก็จะติดกับ ที่นานะครับ เป็นวิวท้องทุ่งนา สังเกตได้นะครับ ที่ดินของเราถมแล้วครับ เสมอกับระดับถนน ในส่วนของถนนโครงการบ้านสวนคลอง10ก็จะเป็นถนน คอนกรีตกว้าง 12 เมตร ไฟฟ้าประปามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโครงการจัดสรรที่สมบูรณ์แบบที่สุดในส่วนของย่านหนองเสือที่ตรงนี้นะครับ เสมอจริงหรือเปล่าครับ โอ้โหพระเจ้ามันเสมอจริง ๆ ด้วย ฉะนั้นแล้วท่านที่มองหาแปลงที่ดินที่ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ สามารถที่จะมาสร้างเป็น บ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็สามารถที่จะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ต่างๆ เป็นงานอดิเรกสำหรับครอบครัวที่ตรงนี้เหมาะอย่างยิ่งยวดครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับว่าที่ดินในย่านหนองเสือนะครับ ตรงนี้พิกัดที่บ้านสวนคลอง10ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 5.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง การเดินทางสะดวกสบายมากครับ แล้วก็อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองเสือ สถานีตำรวจภูธรหนองเสือ โรงพยาบาลหนองเสือก็เพียงแค่ 3.5 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากตลาดเจริญกัน เป็นตลาดขนาดใหญ่ ของหนองเสือมีทุกอย่างเลยครับ ทั้งของสดและก็ของแปรรูป ห่างจากตลาดเจริญกันเพียงแค่ 4 กิโลเมตร ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับวิ่งมาก็ 29 กิโลเมตร ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับดูไปรอบๆนะครับ แปลงที่ดินตรงนี้นะครับก็จะสามารถที่จะมาอยู่เป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวใหญ่ได้นะครับคุณพ่อคุณแม่แปลงหนึ่งเราแปลงหนึ่งพี่แปลงหนึ่งน้องแปลงหนึ่งเพื่อนร่วมงานอีกแปลงหนึ่งโอ้โห มันช่างวิเศษเสียนี่กระไรครับท่านผู้ชมแล้วดูสิครับตื่นมายามเช้าๆมองไปด้านหลังนั่งจิบกาแฟเป็นวิวท้องทุ่งนะโอ้โห อะไรมันจะวิเศษขนาดนั้นครับ ที่ดินขนาดนี้วิวแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะหาก็หาได้ง่ายๆนะครับที่สำคัญคือสามารถที่จะผ่อนได้ด้วยโอ้โห มีความปรารถนาขึ้นไหมครับมีความต้องการขึ้นไหมครับ แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับเราเปิดให้ชมพื้นที่จริงกันนี่อะไรครับโอ้โหประปาพร้อมมาก เราเปิดให้ชมในพื้นที่จริงกันก็ในวันที่ 24-25 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็จะเปิดให้จับจองกันทั่วโลกเลยก็วันที่ 26 มิถุนายนครับท่านผู้ชมท่านใดที่ สนอกสนใจนะครับเห็นแปลงที่ดินแล้วก็อยากจะได้มาไว้ในครอบครองเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับเป็นนะฮะแค่นี้นะครับถนนก็สวยดินก็นะฮะเสมอกับ พื้นถนนอยู่แล้วนะครับท่านใดที่มีความคิดมีไอเดียที่จะมาต่อยอดความฝันดึงกระชากลากฝันของท่านออกมาจากความฝันให้กลายเป็นจริงมาที่ตรงนี้นะครับผมแนะนำนะครับว่าตอบโจทย์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับเนื้อที่ 62.5 ตารางวาในส่วนของโซน F นะครับที่ตรงนี้ก็ไล่มาตั้งแต่ F8 F9 F10 F11 F12 F13 ตรงนี้มาอยู่กันเป็นแพ็คมาอยู่กันเป็นหมู่ นะครับ อบอุ่นครับตรงนี้แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วด้านหลังก็จะเป็น ของเพื่อนบ้านเรานะครับที่ ทำนาทำไร่อยู่แล้ว อย่าลืมนะครับวันที่ 26 เจอกันครับสมบัติขายที่ดินนะครับ สนใจก็สามารถ โทรมาสอบถามนะครับ แอดไลน์มานะครับที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0886931931 เห็นธงปลิวไสวแล้วก็มีความสุขครับเพียงแค่นี้แค่นี้อย่างแค่นี้ ถ้าแค่นั้นแค่นั้นจะแค่ไหน เพียงเห็นธงปลิวไสวเห็นแล้ว มันช่างบาดใจถ้าวันจองแล้วไซส์เป็นเจ้าของมันดีจริงๆฝากไว้ด้วยดูแลสุขภาพด้วยครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ